เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม โรบอท ครับใน map ของ Anime Adventure นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวตัวละครนะครับที่อยู่ในอัปเดต สิบเก้าจุดห้า นะครับโดยในวิดีโอนี้นะครับก็เริ่มกันที่ตัวที่เรียกว่าผมขอเรียกว่าตัวที่หนึ่งแล้วกันเพราะตัวที่สองผมจะลงเป็นตัวซอมเบอร์แล้วกันนะครับก็คือไอตัวเลื่อยนะฮะซึ่งในวิดีโอนี้ผมก็ยืม ไอ ดี น้องคนนี้มานะครับแหมคนนี้มานะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวน้องเนี่ยเป็นนักล่า shiny แบบ shiny จริงๆครับทุกคนดูนะนี่นี่ shiny ใช่ไหมนี่ก็ shiny นะฮะ shiny นี่หน้าตาเป็นไงก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแบบโคตรเท่เลยดูดิมีแบบ โกดด้วยตรงนี้ด้วยนะฮะนี่แล้วก็ มี shiny หลายตัวเลยเออหลายตัวที่เป็น shiny นี่ Sakamoto ปกติก็เฮ้ย นี่ Sakamoto ปกติ นะครับ ส่วนนี้คือ shiny นี่ ในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิว Legendary Assassin Prime นะครับผมดูกันว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับโดยตัวละครนี้นะครับมันก็ได้จากการที่เราลงตัว contract เนี่ยเก็บเหรียญมานะครับแล้วก็เอาเหรียญเนี่ยมาทำการเขาเรียกว่าไงแบบ อันเนี้ยเนี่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 ย นะครับเรามา roll เนี้ยเราก็จะได้ตัวละครซึ่งตัวละครในตู้เนี้ยมันจะมีแค่สามตัวก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับทุกคนครับถ้าเกิดใครเอาตัวละครที่เป็นจากเรื่องอ่า Sakamoto Days เนี่ยไปลงในนี้นะ damage มันจะ boost ด้วยนะครับซึ่งมันก็เยอะมากๆเลยทีเดียวโอเคสำหรับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเรารีวิว Sakamoto นะครับก็คือจะเป็นไม่มีนิสัยนะครับผมเป็นฟิสิกส์เป็นฟิสิกส์ลมนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน หกจุดหก วิโจมตีหนึ่งทีอันนี้จะเป็น stat กลางๆนะครับเพราะมันเป็น A เนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดเก้า ก็คือ สิบเจ็ด นั่นแหละนะครับทุกคนโอเคนะฮะตัวละครประมาณนี้นะฮะนี่เลยธาตุลมนี่ใช้นี่ด้วยโคตรโคตรเท่อะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับ Sakamoto นะครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตัวละครนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตขายตัวโกคูออกไปก่อนนะครับแล้วเอาโกคูมาไว้ตรงนี้แล้วกันเพื่อให้มันแบบกันตัวชนบ้านเนาะ Sakamoto นะครับผมก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ในการวางนะครับพอวางปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นโคนเนาะ นี่ฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค้างไว้หนึ่งนี่ นี่ฮะ เมื่อกี้นะครับทุกคนจะเห็นนะว่ามันจะมี buff ด้วยนะครับนี่มันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรถ้าตีปุ๊บเดี๋ยวดูนะ นี่ slam down นะครับมันคือยังไงอะ นี่ damage เพิ่ม คือตัวละครนี้นะครับมันต้องวางไปนะแล้ว damage มันจะ ค่อยๆเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนคือง่ายๆคือ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละนะตัวละครนี้มันวางได้ทั้งหมด สามตัวนะครับโอเคแล้วก็วางครั้งแรกนะครับผมไม่ได้ตีแอร์แต่อย่างใดเนาะนี่ดูนะ damage มันจะขึ้นที ศูนย์จุดแปด นะครับผมคิดว่าค่าหนึ่งตัวนี่น่าจะเพิ่ม อืมไม่ อันนี้คือมันมันตีแบบโจมตีหนึ่งทีแล้วมันเพิ่ม ศูนย์จุดแปด อันนี้สูงสุดเห็นเขาบอกว่าประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เลยซึ่ง damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ stack ขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อันนี้เดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะไปเพิ่มเท่าไหร่ดีกว่า ผมจะปล่อยไว้เดี๋ยวผมอัปเกรดดีกว่าเดี๋ยว เอาผมปล่อยไว้ดีกว่าเดี๋ยวผม <laughs> ผมจะปล่อยไว้สักพักแล้วกันนะครับจนกว่าตัวไอ้ข้อความนี้นะครับมันจะไม่บวกแล้วกันเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเป็นไงเนาะ เนี่ยมันจะเพิ่มอยู่ผมจะซูมให้นะแล้วดูว่ามันโจมตี บวกเรื่อยๆยังไงอ่ะนี่อย่างนี้แล้วกันอ่ะ อันนี้ผมก็ปล่อยไปสักพักแล้วนะมันก็ยังคงบวกอยู่ มันต้องตีประมาณร้อย หลายร้อยทีอ่ะเดี๋ยวผมจะ skip แล้วกันแต่คือมันเป็นมันเป็น mechanic หนึ่งก็คือ ยิ่งตีเรื่อยๆนะครับ damage จะยิ่งเพิ่มไม่มีข้อความเขียนนะครับแต่ว่าเราจะรับรู้โดยกันเรามานั่งเปรียบเทียบกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราดูกัน
A few moments later.
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับเมื่อกี้ ผมนั่งไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เมื่อกี้มันขึ้น trans หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ transform แล้วครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมตัวละครนี้นะครับมันมันได้ buff มาอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับหลังจากที่มันตีไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแหละนะครับณตอนนี้นะครับที่ถ้าแบบวางเลยนะวางพื้นๆเลยเนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับมันเตะไปเรื่อยๆจนมันขึ้น complete แล้วก็คือ ครบแล้วอ่ะ buff ร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากครั้งสุดท้ายที่สุดท้ายที่มันจบนะครับก็คือทุกครั้งที่มัน kill นะครับ passive มันก็คือ damage จะเพิ่ม ศูนย์จุดห้า ไปศูนย์จุดแปด ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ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 ผมไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใครรู้คอมเมนต์กันทีนะแต่ว่าพอมันมันสุดแล้วปุ๊บก็คืออย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับมันจะขึ้นแบบเรียบร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันเลยนะครับนี่ฮะมันจะมีขั้นอยู่นะครับผมถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยนั่นหมายความว่าอ่ามันเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับมันจะมีหนึ่ง สองมีสี่แอนิเมชันนะครับอ่ะขั้นแรกครับ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ damage สองหมื่นสองพัน นะครับอันนี้คือแบบครบแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่ไม่ใช่ unique ด้วยนะฮะต่อมาครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ damage ก็จะอยู่ที่นี่เลยครับผมอ่า สี่หมื่น นะครับ ไปไปจะเป็น อ่าแบบนี้นะ Circle เอ โอ อี นะครับไม่ตีแอร์นะครับเป็นพื้น นี่แบบนี้อ่าผมต้องให้ดูอันนี้ด้วยเนาะ อ่านี่ โอ้เตะเตะแต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ปกติอะอ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นท่ายิงเนาะ อันนี้ถ้าผมวางตัวละครที่ไม่ใช่นี่มันมันจะเพิ่ม damage ไหม อ๋อต้องมานั่งเก็บ slam down มาอีกรอบหนึ่งโอเค ต่อมา สี่พัน ครับผมอ่าเอานี่ก่อน อัพสองขั้นถ้าเทียบกันเนาะ damage จะประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับอันนี้จะเป็นโอ้ damage แม่งเวอร์อะแสนสองอะดูดิอันนี้สิแต่มันใช้เวลานานนะอันนี้ผมเล่นมาประมาณสามสิบ สามสิบเจ็ด wave อะ damage มันถึงมันเพิ่งถึงตรงนี้นะครับทุกคน โอเคอ่ะประมาณนี้อ่าอันนี้ สองขั้นเนาะ อ่าสองขั้นก็ ประมาณนี้ สี่หมื่นหนึ่ง กับแสนสอง ต่อมาครับ สี่พัน กับ เจ็ดพัน นะเปลี่ยนแอนิเมชันเนาะก็จะเป็น แปดหมื่น ก็จะเป็น circle แบบนี้อ่ะดูดิว่าเป็นยังไง เตะเหรอเตะถังขยะนะฮิตเดียวนะครับเป็น circle ประมาณ สองแสนสี่เลยนะทุกคนถ้านี้ล่ะ แปดหมื่น แปดหมื่นเก้า โอเคแปดหมื่นเก้า กับสองแสนสี่แม่งต่างกันแบบ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะเออร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมใช่ดิ แปดหมื่นแปดหมื่นกับแสนแสนอ่ะเดี๋ยวนะ สองสี่อันนี้ละกัน แปดหมื่นเนี่ยฮะโห มัน กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย บวกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน โหมันเท่าไหร่อ่ะร้อย กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์วะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god มันมันบวกเยอะสามร้อยสองร้อยประมาณนี้ใครคำนวณอันนี้ทีครับคอมเมนต์ตัวเลขอะไรนะฮะแล้วก็เอ่อ อันนี้ครับหนึ่งหมื่นครับจะเป็นแสนสองแล้วก็ no refund นะครับไม่คืนเงินก็คืออีกหมื่นสองนะครับโต้ม แอนิเมชันเปลี่ยน โอ้ยิงยิงด้วยหนังกระติกนะเออนี่ยิงด้วยหนังกระติก อุ้ยเดี๋ยว multi-hit เหรอ โอ้โห multi-hit ด้วยโคตรดีเลยอ่ะ no refund ครับนี่อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น แต่นี่อยู่ที่ สี่แสน นะครับ โอ้เวอร์มาก เวอร์จริงต่อมาครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับกับ สามหมื่น ครับนี่ slim slim down เออเนี่ยโป้ง ดูซิเป็นยังไง โอ้ปาระเบิด โอ้โหโอ้โห multi-hit ครับ multi-hit อันนี้ล่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามแสนสอง นะครับผมแต่อันนี้จะเป็นประมาณ เก้าแสนแปด โคตร โหดมากเลยแล้วก็ สามหมื่นห้าพันครับขั้นสุดท้ายก็จะเป็น สี่แสนสอง โอเคอันนี้ก็จะเป็น สามหมื่นห้าพัน โป้ง เรียบร้อยนี่คือแบบไม่มี stat เลยไม่ได้เก็บ passive เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสอง แต่ว่าถ้าอันนี้แล้วนะครับมันประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์อะมันกี่เปอร์เซ็นต์คอมเมนต์กันทีนะผมขี้เกียจคำนวณตัวเลขมากเลยปวดหัวนะฮะคณิตศาสตร์ อันนี้เก็บ passive ครบแล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดนะครับแปดวินะฮะสำหรับตัวละครนี้นะครับมัน อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสองเออประมาณล้านใช่ป่ะล้านหารแปดนะครับ ดี พี เอส อยู่ที่โอ้โห นี่ฮะ แสนแสนกว่าเลยแสนห้าเลยอ่ะมันมันสุดๆแหละมันสุดมากเลยอ่ะอันนี้สี่แสนสี่แสนสองนะสี่แสนสองหกหมื่นนะเนี่ยก็หารแปดก็จะ ดี พี เอส อยู่ประมาณที่ห้าหมื่นสามแล้วกันก็ เรียกได้ว่า ก็ ผมว่ามันก็ ก็เวอร์อยู่นะ คือตัวละครเนี้ยนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้แบบ wave ค่อนข้างยาวนะครับ ไม่ตีแอร์เนาะ เออ ไม่ตีแอร์ ใช้ wave ค่อนข้างยาวมากๆเลย แล้วตัวหนึ่งก็ประมาณ อ่า อันนี้ผมมีประมาณ หนึ่งแสนสอง ใช่ไหม อ่า หนึ่งแสนสองแสนสองหมื่น อ่า ประมาณแสนสองหมื่นต่อหนึ่งตัว นะครับทุกคน ก็เป็นตัวละครที่ถ้ามี unique เนี่ยโหดมากเลย ถ้ามี unique นะครับ อันนี้ผมคำนวณนะ ถ้าผิดก็คอมเมนต์กันใหม่ แก้ต่างกันได้นะครับ บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ก็อยู่ที่ประมาณสามล้านแปดนะทุกคน เออ ก็ อืม ห้าล้าน ผมไม่รู้ว่ามัน ผมว่าน่าประมาณ ห้าล้านแหละนะฮะ แรงมาก เวอร์มาก อันตรายมากตัวนี้นะครับ เป็นตัวละครที่ควรเก็บไว้นะครับ เป็น damage พื้นที่แรงโคตรๆเลยนะครับทุกคน ณ ตอนนี้ถ้าใครที่ อ่า มัน มันเรียกได้ว่าเป็น W unit เลยแหละ เออ ถ้ามี unique ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ตัวละครกายภาพพื้นที่โคตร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 แรง แต่ว่า อย่างที่บอกต้องเก็บ passive ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบนะครับ และนี่นะครับผมก็คือตัวละครอย่าง อ่า Sakamoto นะครับ พระเอกในอัปเดตนี้นะครับ มัน อันตรายมาก แนะนำไปหามานะครับทุกคน ในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ผม ผมใช้เวลานานมากเลยกว่าจะรีวิวตัวละครนี้เสร็จ เพราะว่าผมต้อง เอ เอฟ เค ให้ถึง ประมาณ สามสิบ กว่า wave ถึง passive จะตันนะครับทุกคน เออ แต่ถ้าไม่มี unique นะครับ ผมว่าเป็น Celestial เนี่ยก็แบบเวอร์นะครับ แล้วก็เป็น ดี วาย นี่ก็เวอร์อยู่เหมือนกัน แต่ผมแนะนำเป็น Celestial แล้วก็ unique เลยนะครับ ดี วาย ก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็ ผมชอบความเสียหายจริงอะ มัน มัน มันแจ๋วกว่า ก็ลองเล่นกันดูนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ อย่าลืมกดด้วย กดเดี๋ยวนี้เลย กด กด กดเลย กด กดเดี๋ยวนี้ กดเลยครับ